สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ซึ่งที่โชว์ให้เห็นนี้นะคะ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของมาดามดูดีนะคะ ช่องนี้นะคะ ที่เคยทำผิดกฎการสร้างรายได้ของ YouTube นะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำผิดกฎยังไงนะคะ ก็กลับไปดูคลิปวิดีโอเก่านะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่คลิปนี้จะมาตอบคำถามของอาน้องๆนะคะ ที่ถามมาว่า กฎ YouTube เปลี่ยนหรือยังนะคะสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ระยะเวลาของชั่วโมงนะคะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังคงใช้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการรับชม สี่พัน ชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ แล้วข้อที่สองก็คือ ถ้าเราไม่มีการอัปเดต ไม่มีคลิปวิดีโออะไรของเราลงในช่องเลยนะคะ ทาง YouTube จะทำยังไงกับเรานะคะ ก็ทางในหลังบ้านของ YouTube นะคะ เขาก็จะมีเขียนบอกไว้ตามที่ให้เห็นนะคะ ถ้า หก เดือนเราไม่มีการอัปเดตในแท็บชุมชน หรือว่าไม่มีคลิปวิดีโอลงในช่องของเราสำหรับช่องที่มีการเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ ทาง YouTube ก็จะปิดการสร้างรายได้นะคะ ก็ขอแนะนำให้อัปเดตลงคลิปบ้าง อย่าให้เกิน หก เดือนในช่องของเรานะคะ และอันที่สามนะคะ ประกาศแจ้งเตือนในหน้าการสร้างรายได้สำหรับช่องที่ได้ทำการผิดกฎไปแล้วนะคะ ประกาศจะมีบอกว่าไม่มีประกาศเตือนการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนที่ดำเนินการอยู่นะคะ ที่ให้เห็นเป็นลูกศรสีเขียวแล้วก็เป็นขีดโค้งครึ่งวงกลมสีเขียวนั่นแหละค่ะ หน้าการสร้างรายได้ของเรานะคะ ที่โชว์ให้ดู อันนี้คือใช้ระยะเวลาตั้งแต่ที่เราขอเปิดสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนมกรานะคะ ปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ระยะเวลา หก เดือนพอดีนะคะ ประกาศนี้ก็จะมาแจ้งให้เราทราบนะคะ คือช่องนี้นะคะ ช่องมิสซี่หมูกรอบ Cat House เนี่ยค่ะ มีผู้ติดตามครบแล้วตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะคะ ก็เลยตอนนี้เหลือแค่ชั่วโมงนะคะ ที่จะทำให้ผ่าน แล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังๆนะคะ มีความสุขกับการทำคลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าทำผิดกฎอะไรๆก็จะผ่านไปได้ง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ